าวว่า รถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยที่จะเป็นระบบ common rail เนี่ย ไปเติมน้ำมันจากปตทที่เรียกว่า บี ห้า เนี่ย ปรากฏว่า เครื่องยนต์พัง ผมก็ไม่ทราบสาเหตุเพราะยังไม่มีใครมาสนับสนุนว่าเอาน้ำมันผมไปใช้อย่างจริงอย่างจังแต่มีอาจารย์นันนี่ลองไปใช้แล้วคือผมทำอยู่เนี่ย แกบอกเอาไปใส่เลย ก็ไม่เห็นมันมีปฏิกิริยาอะไรแต่ไม่มีข่าวบอกว่าใช้แล้วไม่ได้ใช้แล้วเครื่องพังใช้อะไรอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจด้วยคือผมยังไม่ได้ทดลองด้วยตัวเองเพราะผมยังใช้ระบบรุ่นเก่าอยู่ที่ยังไม่เป็น common rail นะครับพอทราบไหมคนที่เป็น common rail กับไม่ใช่ common rail เนี่ยพอทราบนะ พอรถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็นระบบ common rail หมดแล้ว นะครับมันมีอ่ามันมีตัวฉีดน้ำมันที่ละเอียดมากละเอียดมากกว่าแรงดันมากกว่าแต่ทำไมใช้น้ำมันไบโอดีเซลไม่ได้ไบโอดีเซลเนี่ยมันจะมีอ่าพูดง่ายมันมีโมเลกุลที่น้ำมันที่ใหญ่กว่าเท่านั้นเองนะครับอาจจะ ถ้าโดยคุณสมบัติแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะถึงตอนที่คุณสมบัติจะว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาแต่ผมก็ไม่กล้าจะยืนยันเพราะว่าผมไม่มีใครที่จะมาทดลองจริงๆจังๆที่เอามาใช้จริงๆจัง แต่ตลอดที่ผมใช้อยู่นี่ก็คือใช้รถของตัวเองเนี่ยประมาณกับลูกน้องที่เคยร่วมร่วมใช้อยู่ก็หลายคนนะครับหลายคันอยู่แต่ตอนนี้ก็เหลือผมคันเดียวคันสองคันแล้วเพราะว่าไม่มีทุนอุดหนุนทำเองใช้เองใครอยากจะทำก็ทำเองคือสอนทุกอย่างเป็นหมดแล้วก็ให้ทำกันเองนะครับ นะครับคราวนี้เรามาดูน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมัน เชื้อเพลิงที่เป็นชีวภาพเรา น้ำมันพืชและน้ำมันดีเซลเนี่ยนะครับ ต่างก็เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนทั้งนั้น คือมันจุดระเบิดได้ทั้งนั้นแหละจริงๆเนี่ยเอามาเป็นพลังงานได้ทั้งสิ้นเลยนะครับ นะครับน้ำมันพืชก็เป็นพวกสารประกอบไตรกลีเซอไรด์นะครับผมคงไม่ลงรายละเอียดถ้าลงรายละเอียดเดี๋ยวจะเอาไก่มาขายเพราะว่าผมไม่มีความรู้ตรงนี้มากมายนะครับต้องเป็นความรู้พื้นๆนะครับ เขาบอกน้ำมันพืชใหม่ๆเนี่ยนะครับมันจะมีองค์ประกอบคือ มันจะมีกลีเซอรีนอยู่ เจ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ พอเราทำไปนี่จะเห็นสังเกตได้พอเราจะมีประมาณนั้นจริงๆที่ที่ออกมานะครับจะมีกลีเซอรีนนะครับ น้ำมันพืชที่มันมีกรดไขมันเนี่ยมันมี เป็นโมเลกุลที่เป็นไตรกลีเซอไรด์เนี่ย เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาบอกกรดไขมันอิ่มตัวสูง มันจะมีดัชนีชี้ว่ามันจะเป็นพลังงานได้หรือไม่นะครับเขาบอกกรดไขมันอิ่มตัวสูง จะมีค่าไอโอดีนซึ่งเป็นตัวเหมือนตัวเกวัดว่า ถ้ากรดไขมันอิ่มสูงเนี่ยไอโอดีนเนี่ยจะต่ำ ค่าไอโอดีนจะบอกอะไรเรา เมื่อน้ำมันเนี่ยถูกฉีดเข้าไปผสมอากาศกับอากาศได้เร็ว นะครับ ค่าไอโอดีนสูงเนี่ยมันจะคือจะปล่อยให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปผสมในน้ำมันได้เร็วนะครับมันก็จะเกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ นะครับ ถ้าเขาบอกพวกถ้ากรดไขมันอิ่มตัวต่ำเนี่ย ค่าไอโอดีนจะสูง นะครับก็หมายความว่า น้ำมันกับอากาศมันรวมตัวกันได้ยากเวลาจุดระเบิดหรือเผาไหม้มันจะเกิดเขม่าจะเกิดควันเยอะ นะครับก็ทำให้อาจจะมีเขม่าวควันเยอะมีสารเหนียวๆสังเกตไหมครับเวลาเราประกอบอาหารเนี่ยที่ข้างฝาเราที่กระจกอะไรเนี่ยจะมีสารเหนียวๆเกาะเห็นไหมครับนั่นแหละคือพวกนี้พวกสารโพลิเมอร์คราวนี้ น้ำมันที่มีอยู่ในทุกวันนี้ ที่เรา มาประกอบอาหารอยู่เนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่ ใช้เป็นพลังงานได้ทั้งสิ้น นะครับน้ำมันอะไรก็ได้ที่ผมทำอยู่นี่ครับ ตรุษจีนศาสตร์จีนก็จะมีน้ำมันเป็ดน้ำมันไก่ นะครับที่เขาต้มๆแล้วน้ำมันมันลอยๆเขาช้อนมาก็ใช้ได้น้ำมันหมูก็ใช้ได้ ไขวัวเดี๋ยวมีตัวอย่างไขวัวแบบที่เวลาอากาศที่อุณหภูมิ ต่ำๆหน่อยก็จะเป็นไขเนี่ย ก็ทำไบโอดีเซลได้ นะครับ น้ำมันทุกชนิดเนี่ยเกือบทุกชนิดที่ใช้บริโภคอยู่ในทั่วๆไปเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้ นะครับก็มาเป็นไบโอดีเซลได้ทั้งสิ้นฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดว่า มีค่าไอโอดีนต่ำหรือไอโอดีนสูงแต่ค่าเฉลี่ยแล้วที่ทำทำอยู่นี่คือใช้ได้หมดนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อ่า คราวนี้ไบโอดีเซลคืออะไร ก็คือเชื้อเพลิงที่ได้จากไขมันสัตว์และน้ำมันพืชนะครับ นะครับโดยมาผ่านกระบวนการเอสเทอร์อันนี้เป็นเอสเทอร์นะผิด นะครับ โดยการทำปฏิกิริยาของนะครับ โดยเอาน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์เนี่ยมาใช้กับ เราจะใช้สารเคมีอยู่สองตัวมีโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟกับเมทานอล โซดาไฟนี่คือมาเร่งปฏิกิริยาเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนกรดไขมันนี้เนี่ยให้เป็นถ้าถ้าถ้าเป็น เมทานอลหรือแอลกอฮอล์นะครับมันก็จะเป็นเมทิลเอสเตอร์หรือจะใช้ แอลกอฮอล์ที่กินได้เอสเทอร์ไอ อีทิลนะครับ ใช้ได้เหมือนกันแต่มันแพงกว่าหายากกว่านะครับ สิ้นเปลืองกว่า ดังนั้นเมทานอลนี่หาง่ายกว่าถูกกว่านะครับใช้ได้น้อยกว่าดังนั้นผมก็จะใช้โซดาไฟกับเมทานอลนะครับจริงๆมันสามารถที่จะใช้ได้หลายตัวแต่ที่มันสะดวกที่สุดหาง่ายที่สุดทั่วๆไปคือมันไม่ใช่สารเคมีที่จะต้องเขาไม่ได้ใช้สารเคมีที่ควบคุมก็สามารถจะหาซื้อได้ทั่วๆไปกับร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ คราวนี้เรามาดูคุณสมบัติของ อ่า น้ำมันดีเซลนะครับ คือไบโอดีเซลเนี่ยมันได้จะได้พลังงานเนี่ยประมาณ น้อยกว่าที่จริงเนี่ยมันแตกต่างกันนิดหน่อยเองเนี่ยมันได้ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันดีเซลเท่านั้นแต่ลักษณะการใช้เนี่ย เราจะไม่รู้สึกเลยว่าพลังงานที่เราได้จากไบโอดีเซลกับน้ำมันดีเซลเนี่ยแตกต่างกัน แต่มันมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันที่เหนือกว่าน้ำมันดีเซลปกติครับก็คือเขามีออกซิเจนอยู่ในโมเลกุลของน้ำมันเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันทำอะไรครับ มันช่วยในการเผาไหม้ได้ดีขึ้นเผาไหม้ได้สะอาดขึ้น นะครับเมื่อเขาเผาไหม้ได้ดีขึ้นพลังงานเขาย่อมมียิ่งยิ่งมีมากขึ้นใช่ไหมครับคุณสมบัติเขาของหลักๆนะครับแล้วเขามีสารหล่อลื่น เมื่อไบโอดีเซลเนี่ยเมื่อถูกผสมในน้ำมันที่เราใช้อยู่นี่นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ติดสักระยะหนึ่งจะเห็นเลยว่าเครื่องยนต์นี้เปลี่ยนนะครับจะเห็นว่ามีการตอบสนองการที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ยได้แรงขึ้นเร็วขึ้น นะครับเดี๋ยวจะจะให้ดู วิทยาดูว่า มันแรงขนาดไหน นะครับที่ดร.สุธาทิพย์มรประวัติท่านถ่ายทำไว้เลยผมก็เอาฉวยโอกาสหยิบเอาตรงนั้นมา เดี๋ยวให้สุดท้ายเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าคุณสมบัติไบโอดีเซลเนี่ยมันดีกว่าดีเซลตรง อะไรบ้างนะครับเรื่องการ อัตราความเร็วนะครับที่เร่งตอบสนองได้ดีมากการเผาไหม้สะอาดกลิ่นไอเสียเขาเหมือนการประกอบอาหาร ไปทาง ราชบุรีไปทางนครปฐมเขาบอกกลิ่นเหมือนไก่ย่าง นะครับมาทางกรุงเทพเขาบอกเหมือนเหมือนทอดไข่อะไรอย่างเงี้ยนะครับกลิ่นเขาจะหอมไม่เหมือนกับน้ำมันดีเซลทั่วไปน้ำมันดีเซลทั่วไปเนี่ยกลิ่นจะฉุนมากเพราะจะมีก๊าซซัลเฟอร์ นะครับจะ มันจะมีกลิ่นฉุนแรงมากดังนั้นเวลาอยู่ใต้ท้ายรถบรรทุกเนี่ยเราอาจจะทนไม่ได้แต่ถ้าอยู่ที่รถที่ใช้น้ำมันไบโอดีเซลเนี่ยท่านสามารถเอาข้าวมานั่งทานกับควันได้นะเพราะมันกลิ่นเหมือนทอดไข่เหมือนไก่ย่างนะครับ อ่ะ เขาไม่มีซัลเฟอร์นะครับ เขามีคือเขาปลอดภัยอยู่อย่างหนึ่งเขาจุดติดไฟนี่ติดไฟยากเอาไม้ขีดไปจิ้มนะครับกับน้ำมันนี่ยังไม่ติดเลยนะครับดังนั้นปลอดภัย แล้วเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเขาสามารถย่อยสลายเองโดยธรรมชาติ หนูมากินก็ไม่เป็นไรสุนัขมากินก็ไม่ได้ แต่หนูนี่ไม่เป็นไรแต่ว่า รถผมเสียหายเพราะไปกัดสายยางท่อน้ำมันผมหมดเลยเพราะมันกินแล้วมันอร่อยมากนะครับติดใจกินตั้งหลายรอบผมเสียเงินไปเสียเปลี่ยนท่อน้ำมันนี่หลายครั้งเลยเมื่อมันติดใจมากเพราะมันหอมอ่ะ นะไบโอดีเซลเราหอมมากนะครับ แต่ที่เขามีข้อเสียคือเขามีตัวทำละลาย นะครับเขาอาจจะมียางเนี่ยเป็นละลายถ้าไปโดนสีเนี่ยสีอาจจะยุ่ยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันตัวกัดนะครับ แต่เขาไม่มีพิษสำหรับมนุษย์กับสัตว์อะไรอย่างที่บอกไว้เป็นอาหารเขาด้วยนะครับตัวทำลายเนี่ยตัวนี้มันอาจจะทำให้ ถ้าเรา โดนสีโดนอะไรนี่มันอาจจะพองไปได้นะครับแล้วก็ที่ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อเราเติมน้ำมันไบโอดีเซลช่วงแรกๆเนี่ย บอกแล้วเขาเป็นสารตัวทำละลายเขาจะไปทำความสะอาดระบบทางเดินน้ำมันในถังทั้งหมดเลยนะครับใช้แรกๆเนี่ย ไส้กรองจะตันเร็วเพราะเขาไปทำความสะอาดมาหมดเลยนะครับช่วงแรกๆก็จะไส้กรองก็จะตันเร็ว นะครับก็สามารถย่อยสลายได้ธรรมชาติ คราวนี้ ไอเสียไอเสียของเขา นะครับ ก๊าซคาร์บอนก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่น นะครับ คนที่ตายในรถที่นอนแล้วติดเครื่อง ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องยนต์อ่าเครื่องยนต์เบนซินนะนะหรือแก๊สเนี่ย เวลานอน นอนในรถยนต์เนี่ยติดเครื่องนอนไปถ้ารถเก่าๆเนี่ยมันจะมี รถรั่วมากคือมันจะมีช่องว่างสำหรับที่แก๊สพวกนี้มันไม่มีสีไม่มีกลิ่นให้บอกนอนหลับเพลิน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 ไปจนขาดอากาศ เคยได้ข่าวไหมครับตายด้วยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ครับ ไบโอดีเซลเนี่ยลดประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะครับที่มีจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยจะเป็นสารก่อมะเร็ง นะครับจะพบมากในเชื้อเพลิงที่เป็นปิโตรเลียม แต่ ไบโอดีเซลของเราสามารถลดไปได้ สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยโดยทั่วๆไปก็จะมีอยู่ใน ปิโตรเลียมนะครับ คราวนี้มีอีกตัวหนึ่งซึ่งสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ กำมะถัน มันไม่มี นะครับในน้ำมันพืชมันไม่มีก็เลยปลอดภัย สามารถดมกลิ่นไอเสียได้เหมือน เหมือนอ่า เหมือนการเรานั่งกินอาหารที่มีกลิ่นหอมๆจากการทอดไข่อะไรอย่างนี้นะ อ่ะข้าวเม่า คราวนี้ข้าวเม่านี่เขาจะลดไปประมาณ สี่ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับการเผาไหม้ที่ไม่สะอาดไม่สมบูรณ์เนี่ยก็จะมีไข่เม่าเยอะ มันจะลดไปประมาณ สี่ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คราวนี้การทำไบโอดีเซล จะให้ดูให้จบเลยดีไหม เดี๋ยวจะเห็นองค์ประกอบของผมเนี่ยที่เราทำอยู่นี่นะครับ ถ้าเราทำน้ำมันพืช ถ้าถ้าเราใช้หม้อขนาดร้อยกว่าลิตรเนี่ยผมทำครั้งหนึ่งแปดสิบลิตรผมจะมีสูตรที่แน่นอนเพราะส่วนใหญ่ผมจะสอนชาวบ้านไม่ต้องคิดมากไม่ต้องมาคิดสูตรเองผมบอกให้ภาชนะให้สอดคล้องกับสูตรที่ผมจะทำให้ ถ้าผมทำสูตรอันนี้ขนาดนี้มัน หม้อใบนี้ประมาณห้าสิบลิตร แต่ผมจะทำสูตรใหญ่ๆนี่คือแปดสิบลิตร ที่ กระทรวงพลังงานที่เขาส่งเสริมอยู่ที่คุณเห็นไหมที่ศูนย์ไบโอดีเซลว่าที่เป็นตั้งเป็นแท่งๆเหมือนไอ้เครื่องกรองน้ำอะ ชุดหนึ่งประมาณแปดแสนถึงล้านบาท แต่ดูชุดของผมเนี่ยมีเครื่องมืออะไรที่เห็นแปลกประหลาดบ้างไหมครับ มันอยู่ในครัวเราทั้งนั้นเลย นะครับ ขวดน้ำดื่มที่เป็นองค์ที่ผมจะมาทำเป็นเรื่องของเป็นตัวทำปฏิกรณ์ที่จะผสมสารเคมี นะครับ ก็ใช้ขวดน้ำดื่ม นะครับ หม้อก็ เดี๋ยวให้ ที่เราจะต้องมีอยู่อย่างเดียวที่จะต้องเอ้ยที่อยู่สองสามอย่างที่เราจะต้องจำเป็นต้องมีคือเทอร์โมมิเตอร์ นะครับ อุณหภูมิประมาณร้อยองศาพอ นะครับ ไม่ต้องเยอะ เพราะเราจะใช้อุณหภูมิในระหว่างห้าถึงห้าถึงหกสิบองศาเป็นอุณหภูมิที่พอเหมาะที่จะทำปฏิกิริยาได้ดี นะครับ ระหว่างห้าถึงหกสิบช่วงไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะบอกไว้ตรงหกสิบบางครั้งเนี่ยทำไมต้องหกสิบองศา เพราะเนื่องจากว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะระเหยตัวณอุณหภูมิประมาณหกสิบสี่องศา ดังนั้นเราพยายามที่จะไม่เกินหกสิบ คนไทยชอบแถม เลยต้องระบุไว้ก่อนว่าเอาหกสิบพอนะ แต่ระหว่างห้าถึงหกสิบเนี่ยทำได้นะครับทำปฏิกิริยาได้ อันนี้ซื้ออันละเจ็ดแปดสิบบาท ที่ร้านขายเครื่องเขียนนะครับ หม้อสแตนเลสภาชนะให้เหมาะสมกับสูตรนะครับ ที่ยังบอกว่าเตาหุงต้มนี่ใช้พลังงานจากตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะเราอุ่นแค่น้ำมันแล้วเสร็จแล้วเราจะไม่ใช้ไฟนะครับ ผ้าสำหรับกรองน้ำมันก็ได้ ส่วนใหญ่ผมใช้กระชอนสำหรับกรองที่เราไปซื้อน้ำมันมา ไม่รู้เขาใส่อะไรมาบ้าง มีเศษก้างปลาบ้างอะไรบ้างอยู่เนี่ยเราก็กรองซะหน่อยให้ดูเรียบร้อยนิดนึงนะครับ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือชั่งน้ำหนัก เอาขนาดหนึ่งกิโลพอ นะครับ เพราะการชั่งน้ำหนักในสูตรของผมนี่ไม่ตายตัวไม่ต้องเป๊ะทีเดียว ยืดหยุ่นได้ นะครับ เพราะทำไมต้องยืดหยุ่นได้ เพราะแหล่งที่น้ำมันของผมเนี่ยมาเนี่ยแต่ละแหล่งจะไม่เหมือนกันหรอก บางวันก็เอาจากในครัวเรือน บางอย่างก็เอาจากร้านอาหาร บางร้านก็เอาจากร้านปาท่องโก๋ มันจะไม่มีสูตรอะไรที่เฉพาะเจาะจง แต่สูตรนี้จะเป็นสูตรมาตรฐาน สามารถใช้ได้น้ำมันได้ทุกชนิดนะครับ แต่ ความหลากหลายของน้ำมันที่เราได้มาเนี่ย มันไม่แน่นอน นะครับ เดี๋ยวถ้ามันไม่แน่นอนยังไง เดี๋ยวจะบอกว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างในในช่วงการผลิตนะครับ มีถังบรรจุไบโอดีเซลที่เราผลิตได้แล้วนะ ขวดน้ำขาวขุ่นเนี่ยแห้งนะครับ ที่เราจะผสมแอลกอฮอล์กับโซดาไฟนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ขวดโพลีเอทิลีนสีขาวอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ขวดแบบนี้ เอาขวดใสๆอย่างนี้มานะครับ พอผสมสารเคมีเนี่ยละลายเลยนะครับ ขวดทะลุเลยนะครับ ต้องใช้ขวดนี้ ขวดแก้วก็ไม่ควรมาอาจอันอาจจะแตกกันได้ง่าย ก็ควรที่จะใช้ขวดน้ำดื่มเนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูคุณสมบัติของน้ำมันก่อน มันจะเป็นทำไบโอดีเซลได้ ดีได้ตามที่สูตรที่ได้คุยกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเราจะจดสูตรง่ายๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดวิธีทำไม่ต้องจดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมีเอกสารให้ แล้วเผื่อจะมี ไฟล์ที่ ประสบการณ์ที่ผมทำมาตลอดสิบปีเนี่ย มันสำเร็จรูปเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ที่นี่นะครับใครอยากจะสนใจอย่างที่ผมอธิบายมาเนี่ยส่วนนี้ก็ เอาไปเอาไปดูในภายหลังได้นะครับจากประสบการณ์ที่แก้ไขเป็นปัญหาเป็นลำดับลำดับไปเนี่ยเอามาทบทวนในนี้ได้นะครับเดี๋ยวถึงช่วงที่นั่นจริงๆเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องจด นะครับฟังให้เข้าใจแล้วก็มาทบทวนเอาทีหลังได้นะครับ ความสำคัญของน้ำมันพืชอันดับแรกคือต้องไม่มีน้ำ นะครับน้ำทำให้เกิดสบู่ นะครับใครเคยทำ เรียน วิชาวิทยาศาสตร์เด็กๆบ้างที่ทำสบู่อะไรพวกนี้เคยไหม ครับสบู่เขาใช้ด่างกับน้ำกับไขมันใช่ไหมครับจะได้สบู่แต่นี่ไบโอดีเซลใช้ด่างกับ แอลกอฮอล์กับไขมันได้ไบโอดีเซล สูตรเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่แตกต่างกันตรงจำนวนนะครับคราวนี้คุณสมบัติที่จะมาทำไบโอดีเซลได้ถูกต้องก็คือน้ำมันพืช หรือไขสัตว์ก็ตาม นะครับประการแรกต้องไม่มีน้ำ นะครับประการที่สอง นะครับที่เราจะต้องคำนึงถึงมากๆเพราะเนื่องจากอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ในการทำไบโอดีเซล เพราะเนื่องจากว่า อ่า เดี๋ยวผม ก่อนนะเดี๋ยวขอให้ดูรูปก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวแป๊บนึง ผมปิดตรงนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้อยู่ในนี้ นะครับอันนี้ที่เขตภาษีเจริญที่ผมทำอยู่นะครับ นะครับอันนี้ก็เดลินิวก็เคยถ่ายทอดออกไปแล้วคราวนี้ไอ้สูตรตรงนี้ของอาจารย์ อาจารย์เขาได้เคยส่งไปที่ สหรัฐอเมริกาไปตรวจสอบสูตรที่ทำอยู่เนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับปรากฏว่าค่า ซี เท เนี่ยของเราเนี่ยก็อยู่ได้มาตรฐานนั้นดีอยู่แล้วนะครับประมาณห้าสิบสามนะตามของเขาอย่างต่ำเขาสี่สิบคราวนี้สูตรเรื่องรายละเอียดเนี่ยผมไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ถ้าใครสนใจเดี๋ยวค่อยมาศึกษาดูรายละเอียดต่อแล้วกันนะครับ อันนี้เคยไปตรวจแล้วเอาไปตรวจที่สหรัฐอเมริกาเลยนะฮะ นะครับอันนี้เครื่องมือของผมนี่ ใครจะรู้จักไหมเครื่องมือผมเนี่ย อันนี้เครื่องกวนของผมครับดัดแปลงมาจาก เครื่องซักผ้าสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้ปั่นนะครับนี่เครื่องซักผ้านะครับ นะครับดัดแปลงมาอุปกรณ์ผมง่ายมากนะครับอันนี้คือขั้นขี้เกียจ ถ้าขั้นแบบแรกๆเนี่ยใช้ไม้พายกวนนะครับนี่ขยันหน่อยคือมีเทคโนโลยีมากขึ้นอยู่กับขยะสามารถที่จะเก็บของพวกนี้ใช้ได้เยอะแยะนะครับนะดูเครื่องมือของผม เห็นไหมครับ อ่าบิ๊กเกอร์ผมก็ไม่ต้องซื้อนะครับทำเองโดยคุณสมบัติน้ำหนึ่งลิตรเท่ากับน้ำหนึ่งกิโลก็ตัดขวดชั่ง เอาขวดน้ำตั้งตั้งไว้ที่กิโลเติมน้ำหนึ่งกิโลก็น้ำหนึ่งลิตรก็ขีดไว้ได้ตาชั่งเลยไหมครับ อ่าได้เครื่องตวงแล้ว นะครับเห็นง่ายๆนะกลวยอะไรต่างๆนี่ก็คือ ขวดน้ำทั้งนั้นเลยนะครับให้เห็นครับ ครับอุปกรณ์ที่เห็นเนี่ยนะครับก็มีเท่านี้อันนี้ชุดเล็กๆที่ชุดที่จะสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวเราทำชุดที่สาธิตให้ดูนะครับก็มีแอลกอฮอล์นะครับที่เป็นวัสดุอันตรายมีโซดาไฟมีน้ำมันพืชนะครับเป็นปาท่องโก๋ฟองครับ นะครับ โซดาไฟ ช่วงตรงนี้เนี่ยอันตรายนิดนึงนะครับในระหว่างที่เราอุ่นน้ำมันเนี่ย ที่เราผสมสารเคมีกับโซดาไฟ ตรงนี้ต้องบอกซะก่อนนะครับว่า อันตรายอย่างไรเพราะเนื่องจากว่าเวลาสารเคมีสองตัวเนี่ย เขาทำปฏิกิริยาจะเกิดความร้อนถ้าเราทำปริมาณมากๆเนี่ย ร้อนความร้อนสูงเป็นร้อยองศาเลยนะเราจะเกิดไอระเหย ถ้าเราทำที่มีไฟหรือใครมาจุดประกายไฟใกล้ๆนี่ต้องบอกเลยนะว่าถ้าเราจะทำตรงนี้ต้องบอกเลยว่าอย่ามาใกล้ๆแล้วก็ต้องบอกคนใกล้ๆเคียงว่าอย่ามาทำจุดไฟหรือทำประกายเกิดประกายไฟมันอาจจะติดไฟได้ง่ายมันติดแล้วมันมันลามไปปุ๊บมันระเบิดได้ แต่ที่ทำมายังไม่เคยนะครับแต่ก็มีคนเข้าไปทำแล้วก็มีมีเคยเคยเกิดขึ้นแต่ที่สำหรับผมเองนี่ทำไม่มี เลยต้องให้ข้อควรระวังตรงนี้ เดี๋ยวบอกว่าสารเคมีก่อนว่าโซดาไฟมีฤทธิ์กัดกร่อนผิวหนังนะครับไม่ควรสัมผัสโดยตรง พยายามทำอยู่ที่ที่ใกล้น้ำถ้าโดนสัมผัสปั๊บรีบล้างไม้ล้างมือเลยนะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วๆไปนะครับมีขายหมดไม่ต้องกลัว แล้วก็แอลกอฮอล์ นะครับ แอลกอฮอล์นี่ก็มีขายตามร้านขายวัสดุก่อสร้างเช่นเดียวกันซื้อที่เดียวกันนั่นแหละฮะ นะครับบอกเขาว่า ซื้อแอลกอฮอล์ที่เขาผสมชะแลกที่ทาประตูเนี่ยที่ทาสีแบบโอ๊กสีอะไรเนี้ยนะครับที่ทำเครื่องไม้เนี่ยเอาไปผสมกับชะแลก นะครับ แอลกอฮอล์มีฤทธิ์ดูดซึมทางเข้าทางผิวหนังได้มีฤทธิ์ต่อตับ นะครับเหมือนคนกินเหล้าอ่ะอันนี้ดื่มไม่ได้นะครับดื่มตาย นะครับอย่าไปดื่มนะครับแล้วก็ไม่ควรสัมผัสโดนน้ำรีบล้างเลยนะครับอย่า อย่าปล่อยทิ้งไว้มันอาจจะเป็นอันตรายในการดูดซึมอันนี้ตับจะต้องทำงานหนักต้องขับพิษออกนะครับช่วงนี้อันตรายก็อย่าให้มีประกายไฟเข้ามาใกล้ๆเราจะใช้อุณหภูมิประมาณหกสิบองศานะครับ เดี๋ยวผมให้ดู วี ที อาร์ นะครับอันนี้ให้ดูภาพภาพไปก่อน นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น ในยุคแรกๆนะครับยุคแรกๆที่เราทำครั้งแรกเลยนะครับ ยุคแรกเลย หลังจากที่ผสมสารเคมีเสร็จแล้วนะครับ แยกใช้แล้วพอทิ้งประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งก็จะแยกตัวมีไบโอดีเซลลอยอยู่ด้านบนกลีเซอรีนจะอยู่ด้านล่าง โดยคุณสมบัติจริงๆเนี่ยสามารถไปใช้ได้เลยแต่มันมีปัญหาผมใช้อยู่ประมาณปีสองปี ถ้าผมจะขืนทำอย่างนี้ต่อไปแล้วไปสอนคนแล้วบอกทำอย่างนี้นะเขาไม่เอากับผมแน่หรอกเพราะผมต้องล้างปัญหาที่เกิดขึ้น คือผมต้องล้างไส้กรองทุกอาทิตย์เลยอ่ะ เนี่ย ด้านซ้ายจะเห็นไหมครับว่า มันเป็นเหมือนไข่ปลาเหมือนไข่กรดไขมันเนี่ย เมื่อคือปฏิกิริยา transester esterification เนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา มันผมไม่มีความรู้ทางอธิบายตรงนี้ได้นะแต่ ก็ สันนิษฐานว่าเมื่อเขาทำปฏิกิริยาสมมติเขาขึ้นไปเนี่ยเขาเป็นไบโอดีเซลพอเขาลงมาเนี่ยเป็นกรดไขมันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าทิ้งไว้อยู่ในถังเนี่ยถ้าใช้ไม่หมด มันจะเป็นกรดไขมันอย่างเงี้ยไปอุดไส้กรองผมตันหมดเลย นะครับมันอุดไส้กรองผมตันหมดเลย สภาพอย่างเงี้ย รถผมไปไหนไม่ได้แล้ว ต้องถอดมาล้างล้างล้างวิ่งต่อใหม่ได้ คราวนี้ถ้าผมทำอย่างนี้ใช้ต่อไปเนี่ย ไม่มีใครใช้ตามผมแน่ๆเลยมันเป็นภาระที่จะต้องดูแล ปัญหาคือผมก็มีรู้วิธีการแต่ว่าไม่อยากที่จะสร้างมลภาวะเพิ่มต้องใช้น้ำเมื่อน้ำ เอามาล้างมันก็จะเกิดมลภาวะเพิ่มไปอีกคือจะมันจะพวกน้ำสบู่สารเคมีอะไรที่จะปนเปื้อนลงในแหล่งน้ำอีก ก็เลยตอนแรกก็ฝืนทำอยู่แต่คงไม่มีใครทำตามเราแน่ๆเลยบอกถ้าทำยากอย่างนี้คงไม่มีใครใช้แน่ๆเลยคงไม่สะดวกนะครับ เลยเราผ่านขบวนการใช้น้ำล้าง เทคนิคของผมเนี่ยมันจะแตกต่างถ้าใครเคยเรียนทางวิชาการมาเนี่ยอาจจะมีค้านแย้งหลายอย่างว่าทำทำไม่เหมือนวิชาการที่เขาสอนสอนกันตามในมหาวิทยาลัยหรือตามที่เขานั่นเลยนะครับอย่างกระบวนการผลิตไบโอดีเซลเนี่ย ผมยังถูกอาจารย์ ว่าอะไรเขาบอกคุณเนี่ยแหกคอกเลยเลย เพราะแต่ก่อนนี้ต้มน้ำมันครั้งแรกเนี่ยนะครับบอกต้องต้มที่ร้อยสิบแล้วให้อุณหภูมิเหลือที่ประมาณหกสิบองศาเพื่อจะทำปฏิกิริยาเนี่ยต้องทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเนี่ยอุณหภูมิจะลดสิบองศาดังนั้นต้มไปที่ร้อยสิบเพื่อไล่น้ำเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยจะถึงหกสิบจะต้องใช้เวลาห้าชั่วโมง ผมบอกไม่เอาแล้วอย่างเนี้ยผมทำใหม่ เมื่อเรารู้แล้วว่าดูคุณสมบัติดูด้วยการวิธีสังเกตด้วยวิธีการอะไรแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปต้มน้ำไล่น้ำถึงร้อยสิบองศาหรอกเมื่อไม่มีน้ำมันถ้าไม่มีน้ำผสมเนี่ยก็ต้มแค่ห้าสิบองศาพอ ห้าสิบห้าองศาพออุณหภูมิจะพุ่งไปถึงใกล้ๆหกสิบเอง มันก็สามารถทำได้ไม่ต้องใช้เวลานานใช้ใช้เวลาไม่กี่นาทีแต่เวลากวนเนี่ยอาจารย์ก็บอกต้องกวนหนึ่งชั่วโมงกวนกวนไปแล้วไปกลับไปกวนมาเนี่ยคือไม่ได้กวนตลอดแน่นะ แต่ผมกวนประมาณไม่ถึงสิบนาทีผมก็เริ่มบอกปฏิกิริยาเสร็จแล้วอาจารย์บอกเอ้ยแหกคอกเลยเลยนะคืออะไรที่ผมจะทำแล้วคือมันจากการสังเกตวิธีการทำแล้วว่าทำอย่างนี้ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันที่เราจะทำแบบอาจารย์ที่เขาทำอะ จนเขาก็ถูกต่อว่าเรื่อยๆเวลาบอกว่าเราพอเราได้ข้อมูลใหม่ๆเนี่ยก็ไปบอก เขาอาจจะแบบว่าอาจารย์ก็อาจจะ คิดว่าเออเขาทำตามหลักวิชาการแต่ผมไม่ค่อยหลักวิชาการ ก็ทำตามที่ ที่สังเกตนะครับ หลังจากนั้น วิธีการที่เขาล้างไบโอดีเซลเนี่ยเขาบอกจะใช้วิธีการสเปรย์น้ำนะครับสเปรย์น้ำจากข้างบนลงไปข้างล่างแล้วก็หรือจะใช้ไอ้เครื่อง เครื่องให้ออกซิเจนปลาเนี่ยให้แลกอากาศขึ้นมากับน้ำเนี่ยเพื่อที่จะไปดึงสารแขวนลอยที่มองไม่เห็นดึงปฏิกิริยาสารเคมีที่ปฏิกิริยาไม่หมดอะไรเนี่ยลงมาให้เป็นไบโอดีเซลที่สะอาดขึ้น ตามหลักของเขาของทาง บริษัทบางจากเคยไปดูมาเขาล้างประมาณ หกถึงเจ็ด เที่ยว แต่ผมล้างเที่ยวเดียว เวลาล้างเนี่ยผมก็ไม่ได้ล้างแบบละมุนละม่อมที่เขาบอกต้องทำด้วยความละมุนละม่อมผมใส่น้ำแล้วกวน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 เลย ให้มันเข้ากันแล้วปล่อยให้มันตกตะกอน แต่ทำมาทำไปผมมีเทคนิคมากกว่านั้นอีก นะครับเดี๋ยวขออธิบายภายหลังเอาตรงนี้ก่อนว่า บางจากล้างประมาณ หกเจ็ด เที่ยว ผมล้างสองล้างเที่ยวเดียว ทำไมล้างเที่ยวเดียวอ่ะเที่ยวแรกเห็นไหมครับจะมีแบบสบู่อะไรลงมาต้องสายแขวนลอยที่มันมองไม่เห็น นะครับ พอหลังจากนั้น ก็มาล้างครั้งที่สองอีกปรากฏว่ามันไม่มีอะไรจะลงมาอีกแล้วอ่ะ แล้วเราจะล้างครั้งที่สองทำไมครับหรือจะล้างที่ห้าที่หกที่เจ็ดต่อไหมครับก็ไม่ต้องนะ ก็สวนก็ทางวิชาการก็อีกเนาะก็เอาตามที่เห็นว่า ทำแล้วใช้ได้ก็คงไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร หลังจากที่เราทำไปแล้วล้างไปแล้วไส้กรอกผมสะอาดไหมครับเดี๋ยวนี้ทำได้ใกล้เคียงกับ ปั๊มน้ำมันที่ใช้ใช้อยู่ที่เราเติมปั๊มน้ำมันนั่นแหละ นะครับ มันมีปัญหาต่อมาอีก พอบอกว่าแล้วว่าน้ำมันที่เราได้มาเนี่ย มันไม่มันหลากหลายมากมันมีทั้งน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์แต่ที่บริษัทที่เขากลั่นไบโอดีเซลเนี่ยเขาจะได้เฉพาะอย่างเดียวอะไรอะไรเช่นนี้อย่างเช่นทำน้ำมันปาล์มก็ปาล์มอย่างเดียวเขาใช้สูตรที่มาตรฐานของเขาง่ายเขาไม่ต้องมีการที่ว่าจริงๆเนี่ย ขบวนการเช็คน้ำมันเนี่ยตรวจสอบน้ำมันว่าจะทำไบโอดีเซลเนี่ยนะครับต้องมีการไตเตรต ได้เรียนกันไหมครับ ยุ่งยากไหมครับ ผมยังทำไม่เป็นเลย แล้วไม่คิดจะทำไม่รู้จะทำทำไมด้วยนะ ผมใช้สูตรที่สูตรเดียวไม่ต้องไตเตรตสามารถใช้สูตรของผมเนี่ยใช้ได้ทุกน้ำมันทุกอย่าง นะครับไม่ว่าน้ำมันอะไรทั้งสิ้นเอามาใช้สูตรนี้แต่ มันจะมีเทคนิคในการที่ว่าทำบ่อยๆแล้วเรารู้ว่าแหล่งน้ำมันแต่ละแหล่งเนี่ยเราควรที่จะใช้สารเคมีอะไรขนาดไหนเพราะสูตรของผมยืดหยุ่นได้แต่ว่าจะมีมาตรฐานอยู่ว่าควรที่จะ สูตรนี้สูตรนี้ก็คือควรได้ประมาณสามารถลดขึ้น ลดได้เพิ่มได้ นะครับตาม ประสบการณ์นะครับสาเหตุอันนี้เกิดจาก ช่วงที่เราผสมเอาน้ำมาผสมกับน้ำมันไบโอดีเซลเนี่ย พอเรากวนไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะกลายเป็นครีมเลย หรือจะเป็นคอลอยที่มันเกาะแน่นไม่ยอมที่จะแยกตัวจากน้ำนะครับ ปฏิกิริยาเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็นั่งงงเป็นไก่ตาแตก เอ๊ะมันจะทำยังไง ครั้งแรกๆเนี่ย ตอนที่ทำช่วงแรกๆเนี่ยผมเสียหายเยอะเหมือนกัน ลูกน้องไม่เข้าใจอ่ะ เนื่องจากผมลืมบอกไปว่าไอ้ช่วงขบวนการผลิตน้ำมันนะที่บอกทำไมต้องดูน้ำมันว่าต้องไม่มีน้ำที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือกรดไขมันอิสระต้องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมเป็นลูกชาวบ้านเนี่ยผมจะเอาอะไรมาวัดว่ามันเกินหรือไม่เกิน ทำไงดี จากประสบการณ์อีกแล้วคือทุกอย่างเนี่ยมันใช้วิธีการสังเกตทุกอย่างเลย ถ้ากรดไขมันอิสระเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ พอเราผสมสารเคมีลงไปปุ๊บแทนที่จะเป็นไบโอดีเซลแยกชั้นเป็นสองชั้น มันไม่ใช่ครับ มันกลายเป็น เป็นครีมเป็นอ่าจะเรียกอะไรอ่ะ จะเรียกอะไรถึงจะถูกต้อง มันเป็นแข็งเลยอ่ะ